ผัวฝรั่ง ขอมีโลกใบที่สองที่เป็นผู้ชาย เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหญิงไทยคนหนึ่งที่ อยู่กับสามีมานานเป็น10ปีนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเพิ่งแต่งงานกันมา อยู่มานานเป็น10ปี คือในช่วงที่ระยะที่เวลารู้จักกันคุยกันไปมาหาสู่กันฝรั่งคนนี้เป็นฝรั่งที่แรกๆเลยไม่เคยไปประเทศไทย ก็ ทำความรู้จักกันทางแอปหาคู่ แล้วคราวนี้เขาก็ตกลงแต่งงานกันอะไรกันเนี่ยผู้ชายก็ได้เดินทางไปประเทศไทย แต่ก็ไม่ได้ไป ตามสถานที่บันเทิงหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้ไป ก็ไปต่างจังหวัด ไปอยู่บ้านผู้หญิง แล้วก็เวลา ไปเที่ยวที่ไหนกันก็จะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่มันไม่ใช่ สถานที่อโคจรอะไรประมาณนี้ก็ปกติอยู่กันจนมีลูก2คน แต่นี้พออยู่เข้า เริ่มเข้าปีที่10มันก็คือต่างคนต่างไว้ใจซึ่งกันและกัน การไปเที่ยวกันอะไรกันเนี่ยผู้หญิงก็ต้องดูแลลูกถูกไหมคะเวลาไปเที่ยว ประเทศไทยเมียก็ต้องอยู่โรงแรมส่วนผัวเนี่ยเมียไว้ใจอยู่แล้วว่าสามีเราอะไม่ค่อยเขาไม่ได้ชอบเที่ยวคลับเที่ยวบาร์อะไรประมาณนี้ อย่างดีก็แค่ไปนวดไปอะไรอย่างงี้เฉยๆแล้วหมอนวดที่ไปนวด ก็เป็นผู้ชาย คือเขาพาไปนะตอนที่เขาไปนวดเนี่ยเขาก็พาไปนี่ฉันนวดร้านนี้นะร้านนี้ไม่มีหมอนวดผู้หญิงเลยเป็นมีแต่ มีหมอนวดผู้ชายไม่ใช่ไม่มีแต่ไม่มีผู้หญิงมีผู้หญิงแต่ฉันไปนวดกับผู้ชายผู้ชายคนนี้คือแนะนำให้รู้จักเลยนี่ฉันนวดกับผู้ชายคนนี้ แล้วก็ เมียก็ไว้อกไว้ใจอะนะแล้วแต่เธอเลยก็ผัวก็ไปนวดไปอะไรก็ไปแทบทุกวันน่ะ ไปแทบทุกวันน่ะไปนวดไปอะไร หลังจากนั้น กลับมา พอกลับมาก็ใช้ชีวิตปกติหมอนวดคนนั้นน่ะนะ หนุ่มน้อยคนนั้นที่เป็นหมอนวดก็เขียนมาหามั่งโทรมาหามั่งอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าน้องเขารู้สึกอะไรไหมไม่รู้สึกหรอกเขาเป็นผู้ชายด้วยกันอาจจะ อยากมีเพื่อนที่เป็นคนไทยอะไรประมาณนี้ เพราะว่า ต่างคนก็ต่างแบบเข้าอกเข้าใจกันดีอะไรประมาณนี้เวลาไปเที่ยวประเทศไทยก็จะแวะไปหาและก็จะไปนวดกับ ผู้ชายคนนี้ประจำ ก็ติดต่อกันบางทีก็เลิกงานจากนวดก็ผัวฝรั่งนี่ก็จะบอกนะเธอฉันไปกับเขานะไอ้เมียก็ไว้ใจไงทุกคนก็ไว้ใจไงเป็นผู้ชายด้วยกันมันไม่เป็นไรหรอกก็ เลิกงาน หนุ่มหมอนวดเลิกงานก็ไป กินไปดื่มกับ ผัวฝรั่งของเราแต่เขาก็ไม่ได้เข้าบาร์เข้าอะไรนะคือไปดื่มตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็เมียก็ไม่ได้คิดอะไรก็แล้วแต่เธอเพราะว่าเมียก็ต้องดูแลลูกทุกคนมีลูก2คนเนาะก็ต้องดูแลลูกไหนจะลูกอันไหนจะอันนู้นอันนี้ก็คือมันชีวิตมันไม่ได้ไปอยู่กัน2คนตลอดเวลาส่วนมากถ้าเกิดว่าเขาอยากไปเที่ยวแบบอะไรที่มันโลดโผนมากมายที่ว่า น้องเขาไม่อยากไปลูกเขาไม่อยากไปเพราะเขามีลูก2คนลูกเป็นผู้หญิงมันก็จะไปกับพ่อบางทีบางอย่างเด็กผู้หญิงก็ไม่อยากไปกิจกรรมบางอย่างที่ว่า เหมือนกับไป กิจกรรม ไปปีนเขาแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกอะไรที่มันแบบว่าจะต้องแบบว่า ใช้ความสูงความอะไรอย่างเงี้ยเด็กมันก็ไม่อยากไปไงบางทีน้องเขาก็บอกเอองั้นเธอเมียไปด้วยไม่ได้ไม่ไปไปด้วยแล้วเขาก็ผัวฝรั่งก็บอกว่าเธอฉันอยากชวนน้องเขาไปด้วยน้องที่เป็นหมอนวดเนี่ยนะ ผู้ชายคนเนี้ยเขานิสัยดีมากเลยเขาเป็นเพื่อนเพื่อนรักฉันอะไรประมาณนี้เนาะเป็นเพื่อนรักฉันเขาก็ไปด้วยกันคือไปเที่ยวก็ไปด้วยกันนะเอาไปด้วยเอาไปด้วยเพราะว่า เขาไปเนี่ยเขาไปเจอผู้ชายคนเนี้ยหลายปีแล้วแล้วก็ติดต่อกันมาตลอดติดต่อกลับมาถึง ประเทศตัวเองก็ติดต่อโทรคุยกันโทรหากันเวลาไปประเทศไทยครั้งหนึ่งก็จะซื้อของไปฝากไปอะไรคือน้องเขาไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าผัวเราก็คือผัวเรานะแล้วน้องเขาก็มีลูกต้องดูแลลูกอันนู้นอันนี้คือไม่ได้ใส่ใจว่า เออถ้าเขาไปกับผู้หญิงโอเคนะ เมียฝรั่งก็จะต้องแบบว่า อะไรวะนี่แต่อันนี้เขาไปกับผู้ชายไง แล้วก็เขาไปไหนมาไหนไปกินไปดื่มไปด้วยกันก็ร้านอาหาร ก็ร้านอาหารเป็นเพื่อนรักสนิทสนมเวลา ผู้ชายคนนั้นนะน้องที่เป็นหมอนวดเนี่ยเขาก็เวลาน้องเขาเมียฝรั่งกับผัวไปทีนี่นะเขาก็ซื้อดอกไม้มาให้ซื้อของมาให้อันนี้นะพี่อยากได้อะไรพี่บอกผมนะผมสามารถช่วยพี่ได้นะคือดูแลเราอย่างดีเช่นกันไม่ใช่เฉพาะสามีเรานะไม่ได้แตกต่างเลยบางครั้งเราอยากได้อะไรให้เขาส่งมาให้เขาก็ส่ง เขาก็ส่งเออเขาก็ส่งส่วนเวลาเราจะไปประเทศไทยเขาอยากได้อะไรผัวเราก็ซื้อไปให้เขา ซื้อไปให้เขา ก็อยู่กันมาแบบเนี้ยคือหลังจาก10ปีแล้วนะที่เกิดเรื่องเนี่ยหลังจาก10ปีแล้ว คราวนี้ไปมาหาสู่กับผู้ชายคนเนี้ย ผู้ชายไทยคนเนี้ยประมาณ หลายรอบอยู่3-4รอบ ก็ คุยกันอะไรกันบางครั้งบอกเมียว่าเออเธอฉันไปนู่นกับเขานี่นะไปนี่กับเขาเนี่ยนะบางทีอะก็ไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นกันอะไรประมาณเนี้ยแต่เมียฝรั่งก็ไปไม่ได้ไงทุกคนถามว่าไปประเทศไทยทำไมไม่ไปกับผัวก็ไปไม่ได้เพราะว่าเรามีลูก ตอนนี้เขาเที่ยวผู้ชายตามประสาผู้ชายอะไปเช่ามอเตอร์ไซค์ขับกันมอไซค์คันใหญ่ๆขับกันไปตรงนู้นตรงนี้ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้มันก็เป็นเมียก็อยากให้ผัวได้ผ่อนคลายเพราะว่าทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนี่มันก็เครียดฝรั่งเขาทำงานจริงๆจังทุกคนทำงานเลิกงานมาเขาทำงานจริงๆจังเขาไม่เที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะเขาจะไปเที่ยวจริงๆ holiday จริงๆก็คือไปประเทศไทย น้องเขาก็ดีใจที่ว่าเออตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลสามีได้ เพราะว่าจะต้องผัวก็ชอบขับมอเตอร์ไซค์ตะลอนไปตรงนู้นตรงนี้ ก็มีน้องคนนี้ช่วยดูแลแล้วก็เหมือนสนิทกันเหมือนครอบครัวเวลาไปครอบครัวไปหาครอบครัวของน้องผู้หญิงเนี่ยของเมียฝรั่งเนี่ย น้องผู้ชายคนนี้ก็ไป เออสนุกคือมันคือเหมือนหนึ่งในครอบครัวเราเหมือนหนึ่งในครอบครัวเราโดยที่ไม่รู้ตัว อยู่มาวันหนึ่ง สามีบอกว่า เธอ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอ อยากจะเล่าให้เธอฟัง ฉันไม่อยากปิดบังเธอ แล้วก็ฉันไม่อยากเลิกกับเธอ อุ้ยน้องเขาใจหายมากเลย เอ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงใช้คำนี้ว่า ฉันไม่อยากเลิกกับเธอ ฉันอยากใช้ชีวิตอยู่กับเธอต่อ แต่ฉันมีเรื่องจะสารภาพ น้องเขาบอกอย่าเพิ่งสารภาพฉันตอนนี้ฉันตกใจมาก ฉันเครียดมาก คือเขาก็พยายาม น้องผู้หญิงนะเมียฝรั่งเนี่ย ก็พยายามไปนึกทบทวน เอ๊ะ มาเที่ยวมันก็ไม่เคยมีใคร อยู่ๆมันจะมาสารภาพ ติดต่อกับใครก็ไม่เคยติดต่อกับใคร หวังว่าในใจลึกๆนะ ใจลึกๆของน้องเขา เราหวังว่าผัวเราคงจะไม่ชอบผู้ชายนะ เพราะแลดูผัวเราเนี่ยอ่อนโยนกับผู้ชายคนนี้เหลือเกิน คนที่เป็นหมอนวดน่ะ ก็มีอิอิอยู่บ้าง แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนสนิทที่ประเทศไทย เพราะว่าจริงๆแล้วผัวน่ะอยู่ต่างประเทศเนี่ย ผัวจะไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทเพื่ออะไรเลย ผัวจะอยู่กับครอบครัว อยู่กับลูก อยู่กับครอบครัว ทำงานอยู่กับลูก อยู่กับครอบครัว เพื่อนสนิทไปมาหาสู่กันก็ไม่ค่อยมี ติดต่อกันอะไรกันก็ไม่ค่อยมี แต่พอมารู้จักน้องผู้ชายคนนี้ที่เป็นหมอนวดเนี่ย โอ้ยติดต่อกันดี เขียนหากัน บางทีโทรหากัน โทรกันมาคุยสนุกสนาน เวลาเขาโทรมาคุยกันเนี่ย น้องเขาก็ไปดูแลลูกอะไรลูกก็ปล่อยเขาคุยกันน่ะเนาะ เขาเป็นเพื่อนกันน่ะ คิดแบบนั้นไง คิดว่าเขาเป็นเพื่อนกัน เวลาไปประเทศไทยจะได้มีเพื่อน ใจไม่ดีหรือว่าอย่างไรกันแน่ ก็ตัดสินใจบอกผัวตรงๆ เอาเธอ เล่ามาได้เลย แต่ฉันหวังว่าคงจะไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดนะ เมียบอกอย่างนี้เนาะ สรุปแล้วผัวบอกตรงๆว่าเขา ผัวเขาอะใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชายคนนั้น เวลาเขาไปที่ประเทศไทยเนี่ย เขาอะไปใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชายคนนั้น ถามว่าน้องเขารู้ไหม น้องเขาไม่รู้เลย เพราะว่าจริงๆอยู่ที่ประเทศเขาเนี่ย ปัญหาของเมียฝรั่งหลายๆคนที่เขามีลูกมีเต้ากันแล้วเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยมีเรื่องสัมพันธ์กันเรื่องบนเตียงกันสักเท่าไหร่ หลังจากมีลูกแล้วก็คือเหมือนกับแล้วกันมีมั่งไม่มีมั่ง มันก็บางทีบางคนก็อยู่กันเหมือนเพื่อนเหมือนฝูงไป อันนี้เป็นเรื่องปกติของฝรั่งหลายๆคู่ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ฉะนั้นเนาะไปประเทศไทยเนี่ยน้องเขาไม่เคยคิดเลยว่าผัวจะไปเป็นอย่างนี้ แต่ไประวังสาวบาร์ไประวังหมอนวดที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย อันนี้กลับสบายใจที่ผัวไปนวดกับผู้ชาย และที่ผัวมีเพื่อนเป็นผู้ชายที่เป็นหมอนวด แล้วไปนู่นไปนี่ด้วยกันอะไรด้วยกันไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นกันอะไรกัน บางทีหายกันไปเป็นวันๆ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าด้วยความไว้ใจว่าเขาเป็นผู้ชายด้วยกัน และไม่เคยคิดว่าผัวตัวเองจะเป็นอย่างนี้ แต่พอผัวบอกว่าฉันมีเรื่องจะสารภาพใจมันก็ไม่รู้เป็นอะไร รู้สึกถึงน้องผู้ชายคนนี้ขึ้นมาทันที แต่ผัวบอกว่าไม่อยากเลิกนะ เพราะว่ามีลูกด้วยกัน แต่เวลาไปประเทศไทยอ่ะเขาขอใช้ชีวิตเปิดเผยกับน้องผู้ชายคนนี้เลย ซึ่งจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้น้องผู้ชายคนนี้ก็ดี น้องเขาบอกว่าน้องเขาอ่ะก็ดีกับหนูนะพี่ไม่ใช่ไม่ดี แต่หนูรับไม่ได้ที่หนูจะมีผัวคนเดียวก กับ น้องเขา และหนูก็ไม่รู้ว่าสรุปผัวหนูมีผัวขอผัวฝรั่งของหนูขอไปมีผัว หรือขอไปมีเมียอีกคนที่เป็นผู้ชาย คือสรุปแล้วยังไงกันแน่หนูไม่กล้าถามคือสำหรับตอนนี้หนูจิตใจหนูแบบว่าเจ็บปวดอย่างมาก เขาก็ให้เหตุผลว่าเขา เผลอจิตเผลอใจไป แล้วเขาก็เหมือนว่าเพิ่งรู้ตัวเองว่า ตัวเองชอบแบบนี้ แต่ถามว่าเมียบกพร่องอะไรไหม เขาบอกเธอไม่ได้บกพร่องอะไรเลย ฉันก็ไม่ได้อยากเลิกกับเธอ ฉันอยากใช้ชีวิตครอบครัวกับเธอ เพราะเราอะก็มีลูกด้วยกัน ลูกเรากำลังโตขึ้นทุกวันทุกวัน เพียงแต่ว่า ฉันอยากมีเขาอีกคนในชีวิต คือมันเป็นฉันมีความสุขมากที่ฉันได้อยู่กับเขา คือตั้งแต่รู้จักผู้ชายคนนี้ก็ ฝรั่งนี่ก็จะไม่แตะเนื้อต้องตัวเมียสักเท่าไรนะคะ คือก็อย่างดีก็เจอหน้ากันก็กอดก็หอมเป็นเรื่องปกติของฝรั่ง ก่อนจะออกจากบ้านก็กอดก็หอมเป็นเรื่องปกติของฝรั่ง แต่เรื่องมีความสัมพันธ์บนเตียงอะเขาไม่มี มานานแล้ว ซึ่งน้องเขาก็คิดว่ามันเรื่องปกติของฝรั่งนะ เวลามีลูกเราก็วุ่นวายกับลูกดูแลลูก ส่วนเขาก็วุ่นวายกับเรื่องทำงานสำหรับการไป holiday บางคนนะไม่มีอะไรกันเลยนะทุกคน อยู่ด้วยกันไม่ค่อยมีอะไรกัน แต่พอเวลาไปประเทศไทยก็จะไปมีกันสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้น้องลูกมันก็ไปด้วยไง ก็ต้องดูแลลูกอะไร ก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้ แต่ก็ไม่คิดว่าผัวจะไปชอบผู้ชายอีกคน มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดหัวใจว่าหนูตัดสินใจไม่ถูกพี่ หนูจะเลิกกับผัวหนูดี แล้วอยู่กัน3คนแม่ลูก ดีกว่าที่จะไปอยู่กับเขาแล้วใจหนู พี่หนูพูดไม่ถูกว่าหนูหึงหรือหนูเสียใจหรือหนูผิดหวัง หนูพูดไม่ถูกว่าตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนูเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่ถามว่าอยากจะเห็นหน้าเขาแล้วเวลาผู้ชายคนนั้นโทรมาเนี่ย จากที่เคยรู้สึกว่าโอ้เขาเป็นเพื่อนกันเขาติดต่อกันคุยกันเป็นเรื่องปกติ บางทีก็โทรมาก็เดินเข้าไปคุยในห้องนอนบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอรู้เช่นนี้ ทุกครั้งที่ผู้ชายคนนี้โทรมา เราอะเจ็บปวด แต่ทำยังไงได้ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาก็เพิ่งรู้ตัวเองเหมือนกันว่าเขารักผู้ชายคนนี้มาก ผัวเรานะ ผัวฝรั่งของเรานะ บอกว่ารักผู้ชายคนนี้มาก แล้วก็ไม่อยาก ขาดผู้ชายคนนี้ไป แต่เขาก็ไม่อยากทิ้งเราและลูกให้ลำบาก เขาอยากจะดูแลเราและลูกต่อไป คือยังใช้ชีวิตกันอยู่ที่เมืองนอกเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเวลากลับไปประเทศไทย เขาอยากใช้ชีวิตกับ ผู้ชายคนนี้ เท่านั้นเอง แล้วก็บางครั้งอยากจะ ขอที่จะบินไปหาผู้ชายคนนี้ อย่างแบบลำพังอย่างเงี้ย คือจะได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็คือตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่ว่าจะตัดสินใจยังไงดีอะไรเงี้ย คือ เข้าใจไหมมันว่าเจ็บปวดว่าผัวไปมีเมียน้อย ผัวขอมีโลกใบที่2ผัวไม่ได้อยากหย่า แต่โลกใบที่2ของผัวเนี่ย เป็นผู้ชายไม่ใช่เป็นผู้หญิง ไม่รู้ตอนนี้หนูไม่รู้ตัวว่าหนูจะควรจะเจ็บหัวใจหรือว่าควรจะอกหักหรือควรจะผิดหวังหรือควรจะรู้สึกอย่างไร คือตอนนี้ชีวิตหนูสับสนมากสับสนมากหนูไม่เป็นอันคิดไม่เป็นอันกินอันนอนคือแบบว่า <tsk> จะตัดสินใจอย่างไรดีจะเลิกหรือจะอะไรส่วนฝรั่งเขาก็ในเมื่อเขาบอกเราแล้วเหมือนเขาปลดปล่อยอะทุกคน น้องเขาบอกว่าเหมือนเขาปลดปล่อยทุกอย่างเลยพี่เขาไม่มีอาการที่ว่า <tsk> เป็นห่วงเราเออเธอจะเสียใจไหมอะไรคือเขาไม่เขากลับเหมือนเขาได้ปลดปล่อยออกมาว่าได้ระบายเรื่องความลับในใจความลับในใจเขาให้เรารับรู้แล้วจะทำอย่างไรต่อสำหรับเราแต่เขาไม่ได้อยากเลิกเขาไม่ได้อยากหย่าเขาอยากใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ตลอดไป แต่เขาก็จะไปหาผู้ชายของเขาเหมือนกัน อันนี้พี่ก็แนะนำในฐานะที่ว่า พี่ก็อยู่เมืองนอกเหมือนกันหนู ถ้าหนูย้ายออกไปอยู่กันลำพังหนูไม่ได้ทำงานเนาะ ย้ายออกไปอยู่ลำพัง3คนแม่ลูกเพราะหนูทำใจไม่ได้กับที่ผัวเป็นอย่างเงี้ย กับหนูทนอีกหน่อยดีไหมเอาให้ลูกโตก่อนแล้วหนูเริ่มมีงานมีการทำถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆแล้วเราค่อยเลิกตอนนี้คือจริงๆแล้วหนูก็บอกเองว่าหนูไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเขามานานแล้ว แต่คราวเนี้ยพอมารู้ว่าเขาไปมีคนอื่นเนี่ยใจเรามันก็นะก็คือถึงไม่มีความสัมพันธ์แต่เราก็อยู่ด้วยกันก็คือผัวเราอะทุกคนมันก็คือผัวเราอะก็ไม่รู้จะทำยังไงดี อยู่ไปก่อนอย่างน้อยๆถ้าถามพี่อย่างน้อยๆหนูก็เป็นเมียที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา หนูก็จะ มีสิทธิ 100% ในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นลูกมีสิทธิ 100% อันนี้ถ้าหนูคิดว่า หนูรักเขามากแต่เขาเป็นแบบนี้หนูจะทำยังไงหนูเอาเขากลับคืนมาไม่ได้แล้วค่ะอันนี้เขาค้นพบตัวเองแล้วนะคะว่าเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงไอ้ที่ผ่านๆมาเนี่ยต่างประเทศบางประเทศนะเขาก็จะไม่ได้เปิดเผยเรื่องแบบนี้ที่ว่าผู้ชายอยู่กับผู้ชายอะไรประมาณนี้ตอนนี้ พอได้ไปประเทศไทยประเทศไทยมันเปิดเผยมากเรื่องแบบนี้ผู้ชายอยู่กับผู้ชายเต็มไปหมดอันนี้พี่ไม่ได้ว่าน้องผู้ชายเขานะว่าเขาไม่ดีคือ อันเนี้ย ผัวหนูเนี่ยผัวฝรั่งของหนูเนี่ยเขาค้นพบตัวเอง เมื่อไปได้คบกับน้องผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วลึกๆอะเขาอาจจะเป็นอย่างนี้มานานแล้วแต่ว่าประเทศเขามันไม่มีหรือว่าเขาไม่ได้เจอใครที่ถูกใจก็เป็นไปได้ฉะนั้นหนูจะไปบีบบังคับเขาให้เลิกกับผู้ชายคนนั้นเพื่อมาอยู่กับหนู ที่เป็นเมียและเป็นแม่ของลูก หนูก็จะได้แต่ตัว ใจหนูก็ไม่ได้ วันหนึ่งวันใดมันก็ต้องมีปัญหาจนต้องเลิกกันอยู่ดี หนูอยู่แบบนี้ไปก่อนดีไหม ทำใจให้ยอมรับกับตรงเนี้ย เพราะหนูก็ไม่มีงานมีการทำไหนจะลูกต้องเรียนหนังสือต้องอะไรคือต้องไปส่งลูกต้องทำอาหารให้ลูกทำอาหารให้สามีดูแลบ้านดูแลครอบครัวและผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่ใช่ฐานะกระจอก เขาก็ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวเขาก็มีนู่นมีนี่ อดทนอีกสักนิดถ้าเกิดว่าลูกโตแล้วแล้วหนูไม่ไหวจริงๆหรือหนูเจอคนใหม่ หนูก็ค่อยหย่ากับเขา ตามนั้น แต่ถามว่าในขณะที่หนูยังรักเขาอยู่ หนูต้องนึกถึงลูกบ้าง นึกถึงว่าลูกจะรู้สึกอย่างไร ลูกจะอยู่อย่างไร เราจะย้ายออก เราจะอย่างนั้นอย่างงี้ แล้วภาระที่ร่วมกันมา ทำร่วมกันมา ภาระที่เขาซื้อบ้านซื้อช่อง อันนู้นอันนี้ ค่อยๆอยู่ไป อยู่แบบฉลาด ไหนๆ ไหนๆเรากับเขาก็ไม่ได้มีอะไรกันแล้ว จะเปลี่ยนจากหัวใจที่ว่ารักเขาเหมือนผัวเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นรักเหมือนพี่เหมือนน้องไป เพราะว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับเรามาตั้งนานแล้ว น้องก็บอกเองเขาไม่ได้มีอะไรกับหนูมาตั้งนานแล้วพี่ แต่หนูไม่ได้คิดอะไร หลังจากมีลูกเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรกับหนู หนูก็ไม่ได้คิดอะไร แต่อย่างเวลาออกจากบ้านก็ยังกอดยังหอมกันอยู่ ก็คิดว่าเหมือนผัวเมียธรรมดา ปฏิสัมพันธ์ธรรมดา ทำงานเหนื่อยก็ไม่ได้อยากมีสัมพันธ์กับใคร ส่วนตัวเองก็ดูแลลูกเหนื่อยเช่นกัน ก็ไม่ได้คิดอะไรเรื่องแบบนี้ แต่ในเมื่อผัวบอกแบบนี้จะทำอย่างไร น้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ อันเนี้ยพี่ไม่ได้มีประสบการณ์ พี่แนะนำในส่วนของพี่ในความคิดของพี่ว่าให้ทนอยู่ให้ลูกโตก่อน เพราะว่าน้องเขาก็ไม่ได้ทำงานนะ เมียฝรั่งเนี่ยไม่ได้ทำงาน ดูแลลูกอยู่บ้าน ส่วนฝรั่งเนี่ยเขาก็ทำงานดี มีฐานะพอสมควร เขาขอแค่ไปหาผู้ชายของเขาเนี่ยเป็นบางครั้งบางคราว แล้วก็เวลาไปประเทศไทยด้วยกันเนี่ย ถ้าน้องอยากจะไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดไปอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไร ก็อยู่แต่นี้เขาจะขออยู่กับผู้ชายคนนี้ในสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาไปเนี่ย คือเปิดเผยเลยอะ เปิดเผยโดยที่ว่า คือเราไม่ต้องไปก็ได้ เขาจะไปกันลำพังอย่างเงี้ย จะทำใจได้ไหม ก็ใครมีประสบการณ์ใกล้เคียงอย่างเงี้ย ก็มาแนะนำน้องเขาหน่อย สำหรับพี่ พี่อยากให้ทนไปก่อน เพราะลูกยังเล็กอยู่เนาะ อยากให้ทนไปก่อน แล้วก็เราก็อีกอย่างเราก็ไม่มีงานทำนะ เพราะว่ายังไงยังไงมันจะทำยังไงอะ พี่เข้าใจนะความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเนี่ย พี่เข้าใจ แต่ว่า ไม่รู้จะแนะนำยังไง เอาน้องๆช่วยแนะนำกันมาหน่อย น้องเขากำลังเสียใจอยู่เลยตอนเนี้ย เพราะเรื่องเพิ่งเกิดอยู่เมื่อไม่นานมานี้เอง น้องเขาบอกว่าพี่หนูกำลังตัดสินใจอยู่ หนูจะเลิกดีหรือหนูจะทำยังไงดี ช่วยตัดสินใจช่วยหนูหน่อย อย่าด่าอย่าว่ากันนะ เพราะว่าผัวฝรั่ง ถ้าถามพี่ผัวฝรั่งก็อาจจะไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเพิ่งรู้ตัวเขาเองเท่านั้นเอง ก็แนะนำกันดีๆเนาะ พี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องสู้ๆ และตัดสินใจในทางที่ถูกอย่างน้อยๆ เราก็มีลูก2คนกับฝรั่งนะคะ